ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง l e l o n Gaming ครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวชุดนี้ครับ นี่ ชุด Red Carpet Lady เนี่ยครับในล็อบบี้ก็จะประมาณนี้ ส่วนชุดที่เอามาจากกิจกรรม Free Fire Idol นะครับ ก็ทำภารกิจนะครับ วันหนึ่งก็จะได้ ห้า อัน ก็ใช้ถ้าถ้ารวมทั้งหมดนี้เลยนะ ใช้ สามสิบ โทเค็นในการแลกชุดทั้งชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ยเนี่ยของทั้งหมดเนี่ย ก็ผมแลกครบแล้ว เดี๋ยวก็รีวิวเลย ไปชมในเกมกันเลยครับ เชียลงเคปทาวน์มีคนเยอะจังวะ แต่กูก็รีวิวอยู่ดีเออและนี่ก็คือชุดใหม่ Red Carpet Lady นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวรีบฟาร์มเดี๋ยวกูตาย ฮะ
ได้ปืนแล้ว
กูลอยได้อะครับ เอออยู่ตัวนึงเมื่อกี้เห็นอยู่ ไหนวะ หายไปไหนเลยเหรอปุดปุดโผโผแม่งหายตัวอย่างไวโอ้โหคลองซวง ตุยแล้วก็หนีครับ รออะไร มาดิ มีดบิน เออ ฟาร์มของก่อน อันนี้ปืนอะไร ปืนกูก็ไม่นิ่งเลยเนาะ อุ๊ย อุ๊ย ไฟอุบาทอีกแล้ว ล้มดิ เชื่อเชื่อเชื่อ เอาดิ
Double kill. Triple kill.
ซิปเปอร์คิว หวานเจี๊ยบ ตุยมาสามตัวก็คุ้มละ คองซวงอ่ะ ไม่อยากได้ ไปเมืองไหนดี เดี๋ยว เพิ่งเห็น เดี๋ยวปืนผิดปืนผิดปืน เอาดิ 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 ล้มดิ ล้มไปดิตัวเดิมอะ
Quadra kill.
วิ่งไป รีบวิ่งไปเลยเดี๋ยวกูตาย โอเค โหแล้ววงท้ายๆอยู่พีค สภาพ มันก็ สำหรับผมนะผมชอบแค่เนี่ย ตรงผมกับหมวกเอ้ยไม่ใช่หมวกดิแว่น พูดผิดพูดผิด แว่นมันดู นี่ออกแนวแบบไซบอร์กเท่ๆเนี่ย ออกแนวเท่ดี ส่วนหัวก็ สำหรับสำหรับผมผมว่าสวยนะผม ผมสีขาวสั้นๆมันเนี่ย สวยเลย เฮ้ย airdrop นั่นคืออะไร
ไปตรงนั้น
ไอ้ตรงนั้นน่ะเมื่อกี้อ่ะ ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะครับอ๋อ มันให้เรายิง อืม มีมีดบินมันดีอย่างนี้เอง เดี๋ยว ล้มดิ มึงอะไรมึงอะไร
Dominating.
มาแต่ไหนเนี่ย อยู่ดีก็มายิงกู ขอบคุณสำหรับของละกัน ไม่อยากยิงเรียกคนซะด้วยไง อืม มันมีคนแถวนี้ไหมวะ อย่าหายนะอีเวน วงก็เสือกแรงด้วยเนาะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดิ เชี่ย
Unstoppable.
ตายไป ปืนอะไรวะ พลาสมา อืม เฮ้ย อะไรข้างล่าง ขอยิงหน่อย เห็นได้หมดทั้งคู่แต่เราไม่เห็นคนเลย เฮ้ย
Rampage.
เอาดิ ยิงให้ยับ ยิงให้ยับ โอ้ พันยาก่อน โอ้ตาย โอ้ โอ้ที่สอง ท้ออ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปช่อง Leron Gaming ก็ ขอบคุณที่มา มารับชมด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ ขอบคุณครับ